ครับ ต่อไปก็กับลูกที่ 4 นะครับ 4 ที่ 5 แล้วครับ
ลูกตัดแปลง
ที่นะโคมอันนี้ประมาณเล็กๆ ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับผมมาดูกับบ้านนอกบอกเล่านะครับ ช่อง YouTube นะครับดู อ๋อมันไปหมดแล้ว
ไปยืนก็เลย ตั้งในยืนนะ
ตั้งแล้วนี่
ตั้ง
อ่ะ โน่ มาไปเทศ
ไปเริ่มจริงเริ่มติดนะ แซงต่อไปได้
เอา
บัตรล่มมา
ลงเข้าหน่อยดิ เอาลงเข้าหน่อยดิ
บัตรต้องฟองหน่อยฟองไปเถอะ
ฟองอยู่ฟองครั้ง
เอาเพลิงต้องฟองเลย
โอ้ยฟอง
มันก็มันจะได้แล้วถึงหา
หนอไรชุ่มหนักสาว
โน่ได้ อีกเอาอีกให้มันฟองหน่อยอันนี้โคมเล็กๆด้วยเสร็จเลย
หมอยหมอยหมอยเทวัดเนาะ ไอ้ที่ครั้งละเทวัด
อะไร
โอ้โหเอาเนี่ยเอาเนี่ยเอาสวด
เราช่วยจับเลยบุดิ
จากนี้ก่อน
โอ้
โอ้ยเดี๋ยวดูเดี๋ยว
อย่าเพิ่งดูช่วยจับเราช่วยจับก่อนดิ
เอา
อันนี้เสือเนี่ยนี่ส่งเสือ อันนี้ส่งเสือคันฟงโอย จะห้อยจะห้อยบัตรไม่ก็
ช่วยจับตรงนี้หน่อย
จะห้อยจะห้อยจะห้อย
แต่โคมไฟนี่ตกแล้วปะ
นู่นจะห้อยจะห้อย
ชวนชวน
เดี๋ยวก็เก่ง
นู่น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 จบจบนู่นสวาเลย
บัตรคงนั่นแหละได้บังคง
จบสวาเลย
จับหางเลยจับหางเลย
เอาแช่เลยเอาแช่ไปเลยเอาแช่ไปเลยกุมเพลิง
ไปไหน
เอาแช่ไปเลย เอาแช่เลยแช่ได้นี่จับแช่ตัว
เดี๋ยวไปมาหาจับหางสิ
อ๋อแช่
พอจับหางออกไป
เฮ้ยดับเนี่ยดับดับ
อ่ะเริ่มเลยก่อน
น้ำเงินนี่
เลยก่อน เอาจับมันนี่ลงมัน
เออพอจับไปแล้ว
ก็จุกจุกนี่
บอกไปกันบ้างไหมไปกันแล้ว
เอาจับจับจับมันโยกโยก
กำลังเริ่มไหมหนู
กูว่ามันก็เลยกูโจปัวเอ้ย
โอ้คนบอกเลยไหม
ที่สอง
กำลังเริ่มไหมมันบังเชื่อนี่เลย
ลำชีได้เรานะ
ดับคนเลยไหมเฮ้ย
ปั๊มนะปั๊มลำชี
เอาไป
อะไรก็จะพุ่งย้อนตะเลิกนี่บักเรื่องตะเลิกย้อนโอ้ยโอ้ย
โคมนี่กับโอ้โคมนี่
โอ้มือย้อนโอ้ยโอ้ยดูเราจะดับเนี่ยบ้านเลย
เอาเลยเลยนี่ใช่ไหมลองไปดูดิ
โอ้ย ប្រើស្ដីនេះ ស្រក់ស្រាប់ ប្រើស្ដីក៏ឈ្នួនស្រក់
ប្រយ៉ាង
โอ้
เทียน
โอ้ เทียน ស្រក់ទៀត
นี่อันตรายยกร้อย
ใช่ค่ะ
ไม่ชาร์จเลยนะ
ก็กระตุ้ยหน่อย
ชาร์จ ชาร์จเช่
ใช่ตุ้ยลูก
ខ្យល់
มัน
ไป นี่ขึ้นได้ส่ง อันนี้เริ่มสนอม
อันนี้แปลก វាភ្លើងជួយ
โอ้ ខ្យល់មានទៅ
ไม่ ทรงมันสวย อันนี้มันไม่พลิก ถ้าใส่ทรง
ดูเตะเฮ้ย
นี่ไหม ถ้าตกให้ 10,000 เลยอ่ะ
เฮ้ย จะตั้ง
เตรียม เตรียม เตรียม
เนี่ย อันนี้เป็นหลักฐานนะเนี่ย เนี่ย อันนี้เป็นหลักฐานนะเนี่ย นี่
ไอ้กลมๆ อ่ะ
ไอ้หมื่น หมื่น หมื่น หมื่นหน่อย หมื่นหน่อย
ไหนตัวโคมลมอยู่ไหน
เล็กๆ นู่นน่ะ เล็กๆ
ตั้งแล้ว ตั้งแล้ว รูปทรงดีได้ไง ดี
ทรงดี
มันเลยไม่เอียงเลย
ไก่ไปตาเหรอ
ยี่ที่แต่ตรงเนี้ยที่บอกที่
ดูแล้วนะ ดูแล้วเลย
โอ้ ซอส
น่า
บางพวกเฮ้ย
ปรับตัวแล้ว ไหนชี้ดูดิตรงไหน
เข้าแล้ว
ใจหมดเตรมาเทรเตรเฮ้ยเรา
มันดะสีขาว มันดะสีหนู
คุยดมไล่
ไม่เคย
คุยดมไล่
ไม่ได้โอ้ยแต่จีน
ไอ้โคมนั่นแหละ ไอ้คนที่มันกลัวคุยดมกี่ไร่ ตรงที่นี่ ตรงที่นี่วิ่งไป
โอ้ ก็ไม่อ่ะ ไม่ไตร
โคมซา โคมซา
สุดแต่กินตามเนี่ยเตอร์ทำบุญตามเรื่อง กินได้กู
น่าจะกุมไม้เนาะตรา
โอ้ จะเฮ้ย จะเฮ้ย ไม่กลัวนี่ ไม่กลัว
แต่โคมไฟอะ
โคมไฟยาวๆ
โคม โคมกุยนี่
นอเลียดเปล่า มาดูดิ เลียดดูดิ เอาไป
โลเฮ้ย ว่าตัว
นาตรา
โอ้ นู่น นู่น โอ้ อันนู้นนั่นคนไทยเด้อ
น่ะ
นู่น นู่น ว่าจำนี่แตรบัตรปลอม
กำลังเลิกทำไม
นู่น นู่น ไอ้เมื่อจะจริงเจ๊
จะปลาเดินมาสองได้
นู่นจำปวดนู่น เออ เจ้านี่ ไอ้เมื่อแต่จำไม่ เนี่ย จำอ่ะ จำไม่
โอ้ เออ โอ้โห จดปวดเฮ้ย นู่น
โอ้
โอ้ ขนาดนี้ยังต่ำๆ ก็บุรีรัมย์นะ ยังต่ำ รองยังต่ำๆ นะ แต่คำว่าไม่อยู่
นี่เราอย่างงี้
นุกเองเหรอ นุกเองเหรอ
เราหอยก็เขียวเลย เขียว
เฮ้ย
เรื่อยๆ เนี่ย
เราอย่างงี้
ยกปะเลย
มาปล่อยไว้เถอะเนาะ แม่น 4 โมง 5 โมง
ยก
เราอย่างงี้ บ้านเขียวด้วย
เอา เรื่อยๆ โอ้ เรื่อยๆ เลย เรื่อย เอาหินออกดิ
เอาอันนี้โคมไฟ อันนี้โคมไฟตามเลย คุณจำเบอร์ละ เวอยู่
นี่เป็นสายตรงเราเหรอ
เอากระดาษมา ดึงเลยดิ โอ้ย ให้จ้าเหรอ
พี่บอกลมแรง บอกลมแรง ที่จับไม่อยู่ มันเลยขาด มันชน มันโดนกับเสานั่นด้วย
เสาเลย
ก็ตกที่ไหนก็
รักนะ
ก็เอ๊ะ
ปะเลย ปะเลย ไม่เป็นไร
จับถึงตัวกันเอง
ปะเลย เดี๋ยวค่อยปะกัน เดี๋ยวค่อยปะกัน
เอา ไปทางไหน
ไปทางไหนก็ปะ ปะ ไปสองคน ไปปะกันสองคนไป
ปะ
ก่อนนะครับ โอ้ เดี๋ยวลูกต่อไปก็ ลูกแรกนะครับ ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ตกใส่ตังค์ 200 บาทนะครับ โอเคครับผม เอาลูกต่อไปซ่อมก่อน ช่างนะ ต่อไปก็ลูกที่ 5 นะครับ
แบงค์ไปช่วยปะก่อนไป ไปช่วยปะ
ช่วยกัน